ใกล้จะสงกรานต์แล้วครับ ใครที่ชอบสายบันเทิงนะครับ ไม่ควรพลาดคันนี้เครื่องเสียงเต็มลำชุดใหญ่เฉพาะแค่เครื่องเสียงล้อแม็กยาง แค่นี้ก็คุ้มนะครับ ราคาเอาไปเลยคันนี้ 39,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสายบันเทิงภายในได้อะไรกันบ้าง เปิดประตูออกมาแผงซาวด์ทำด้วยสีเขียวดอกลำโพงจัดเต็มทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาดังทุกดอกออกทุกเพลง มาทางด้านเบาะนะครับทำเป็นสีเขียวสลับด้วยสีดำด้านหน้าจะเป็นจอ2ดินคันนี้แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบมาทางด้านเบาะหลังก็จะเป็นสีเดียวกับทางด้านคู่หน้ารวมไปถึงแผงซาวด์ทางด้านประตู เป็นแบบเดียวกับทางด้านคู่หน้านะครับสำหรับช่องนี้นะครับจะเป็นเสียง sub ออกทางนี้เปิดฝาท้ายออกมาจะมี sub 12 นิ้ว 1 คู่ สรุปรวมๆนะครับคันนี้จะเป็นรถแนวซิ่งใครที่ชอบเสียงเพลงรักเสียงเพลงคันนี้ไม่ควรพลาดเพราะแค่ค่าทำเครื่องเสียงนะครับก็จะเกินราคารถแล้ว
I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with. I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream.
สายบันเทิงว่าไงครับ เรามาต่อที่ภายนอกครับบอดี้ตัวถังของ e-car คันนี้สีเขียวดำนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยตัวถังไม่ผุบอดี้ยังสวยๆนะครับ ไม่ผ่านอุบัติเหตุหนักแน่นอนสียังเงางาม แต่จะมีริ้วรอยบ้างเป็นบางจุดผ่านการใช้งานมาคันนี้ผมไม่ได้เก็บสีให้นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเฉพาะแค่เครื่องเสียงกับยางแม็กก็เกินราคารถแล้ว คุ้มๆเลยนะครับคันนี้แม็กสภาพดียางนะครับ เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นใช้งานได้อีกยาวๆ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยครับ ใช้ได้อีกหลายปี มากันทางด้านข้างรถนะครับ ก็จะมีเสน่ห์อยู่ แต่ไม่ได้จัดทรงอะไรมากมาย คือเน้นขายตามสภาพ เน้นเครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี แล้วก็เน้นเพลงมีฟัง คันนี้จะเน้นไปทางเรื่องนี้นะครับ เรื่องสีสันไม่ได้เน้น แต่ภาพรวมยังจัดว่าโอเค ยังถือว่าใช้งานได้ ราคาเพียงแค่ 39,000 บาท สีเงาวับคงหายากนะครับ แต่ถ้าอยากสวยต้องเพิ่มเติม มาทางด้านหลังคาไม่ผุกระจกไม่มีแตกนะครับ ฟิล์มสภาพแค่พอใช้ สรุปบอดี้ตัวถังของอีคาคันนี้ได้เดิมบางสีสันดูได้ ไม่ถึงกับน่าเกลียดแต่มีริ้วรอยบ้างนะครับ ธรรมดาเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มีผลต่อการขับขี่ต่อการใช้งาน หัวใจหลักของรถคันนี้นะครับคือเครื่องยนต์ 4G15 สตาร์ทชึ่งเดียวติด อัตราเร่งดีความร้อนปกติ smooth ไหลลื่น ขับสนุก ท่อลั่นๆ ตามภาษาวัยรุ่น เครื่องยนต์น้ำมันไม่รั่วไม่ซึมไม่หยดลงพื้นนะครับ แห้งๆ เครื่องเสียงระดับนี้เพิ่มไดชาร์จลูกใหญ่ให้ 1 ลูกนะครับ เป็นของบอสเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการชาร์จแบตคุ้มค่าไหมครับกับราคาเพียงแค่ 39,000 บาท ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรถคันนี้ไม่ถอดออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงทุกจุดทุกดอก ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ เฉพาะเครื่องเสียงกับยางก็จะเป็นราคารถแล้วนะครับ ราคา 39,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ รถบอดี้ยังสวยงามอยู่ มีตำหนิบ้างเป็นบางจุด ขับใช้งานได้จริง เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี มาดูรถได้ที่พิษณุโลกหลังมอนอ ขับได้จริง โอนได้จริงนะครับ แล้วก็ฟังเครื่องเสียงใช้งานได้จริงนี่ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ